ที่รีสอร์ทเก่าที่เราทำงานอยู่ มีสระว่ายน้ำสามสระ สระแรกอยู่หน้าตึกหลัด คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวเสมอ สระที่สองก็อยู่ไม่ไกล คนก็เยอะไม่แพ้กัน แต่สระว่ายน้ำที่ 3 อยู่ลึกเข้าไปในมุมอับของรีสอร์ท ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เราเคยได้ยินพวกรุ่นพี่เล่าว่าสระนั้นมีเรื่องแปลกๆ มีอยู่คืนหนึ่งเราต้องไปตรวจเช็คไฟที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น พอเดินเข้าไปใกล้ เสียงน้ำกระฉอกก็ดังขึ้นมา ทั้งที่รอบข้างเงียบสนิท เราใจหายวาบ แอบชะโงกดูผ่านพุ่มไม้ เห็นเงาตะคุ่มๆกำลังว่ายวนอยู่ในสระน้ำ จังหวะที่มันหันหน้ามา ตาของมันแดงก่ำไร้แวว และมองตรงมาที่เรา เราตัวแข็งทื่อก่อนจะวิ่งหนีสุดชีวิต เช้าวันรุ่งขึ้น เราได้ยินเรื่องเล่าว่า เมื่อนานมาแล้วเคยมีคนจมน้ำตายในสระนั้น พอเจอแบบนี้เราไม่กล้าเข้าใกล้สระที่ 3 อีกเลย ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง